ค่ะกรมประชาสัมพันธ์ค่ะชนะรางวัล AIBD International Awards นะคะในสาขารายการโทรทัศน์ดีเด่น เกี่ยวกับการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิด -19 ค่ะ โดยรายการ Thailand Today นะคะจาก NBT World ค่ะ ตอน More Loop Making Circular Economy a Reality Through Fabric Surplus นะคะของกรมประชาสัมพันธ์นั้นชนะรางวัลค่ะ AIBD International Awards ค่ะ ประเภทรายการโทรทัศน์ดีเด่น Best TV Program โดยธีมของรางวัลรายการโทรทัศน์ในปีนี้ก็คือว่าการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิด -19 ซึ่งรายการของ Thailand Today ได้ตอบโจทย์ทั้งเรื่องของการก้าวข้ามความท้าทายในปัจจุบัน ทั้งสภาวะเศรษฐกิจ มลพิษ ขยะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศ โดยการรีไซเคิลวัสดุเหลือทิ้ง มาผลิตเป็นสิ่งทอ และก็เสื้อผ้าที่มีความทนทานและสวยงามค่ะ ก็ถือว่าเป็นการสร้างธุรกิจนวัตกรรมใหม่ที่สามารถสร้างรายได้ และใส่ใจในสิ่งแวดล้อมควบคู่กันไป พิธีประกาศรางวัลนะคะจัดขึ้นเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมที่ผ่านมาที่โรงแรมแกรนด์ไฮเอทบาหลี โดยมีนางสุดฤทัยเลิศเกษม รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ หัวหน้าคณะผู้แทนกรมประชาสัมพันธ์เป็นตัวแทนในการขึ้นรับโล่รางวัล และประกาศนียบัตร รางวัลประเภทดังกล่าวค่ะมีผู้ผ่านเข้ารอบ 3 ทีมสุดท้ายก็คือประเทศไทย อินเดีย แล้วก็สิงคโปร์ โดยรายการจากอินเดียได้รับรางวัลพิเศษจากคณะกรรมการด้วยค่ะ
Public interest, but has also played a crucial